ไกด์เพลงภูมิต้านทานอ่อนแรง คำคิงเบิ่งก็ยังบ่ตาย ลมหายใจก็ยังมีอยู่ อกข้างซ้ายยังเต้นยังดังอยู่ แต่เป็นหยังบ่ฮู้ คือเจ็บหัวใจ เมื่ออ้ายบอกเลิกวันนั้น ก็ยังทำใจบ่ได้ จนอ้ายมีคนใหม่ ก็ยังคิดฮอด คือใจสิขาด ขาดอากาศหายใจ ยามเห็นอ้ายควงคนใหม่ผ่านมา ภูมิต้านทานอ่อนแรง ใจมันเมื่อยล้า มันโรคร้ายแทรกซึม เฮ็ดให้มีน้ำตา เจ็บหัวใจขึ้นมา กะทันหัน แม่นแล้วอ้ายลืมกัน คงบ่รู้สึกอิหยัง แต่น้องยังผูกพัน ยังตัดอ้ายบ่ได้ เบิ่งอ้ายมีความสุข น้องมีความทุกข์นั่งน้ำตาไหล ได้แต่ห้ามเจ้าของว่าให้เซาไห้ แต่ว่าห้ามหัวใจบ่เคยได้เลย คือใจสิขาด ขาดอากาศหายใจ ยามเห็นอ้ายควงคนใหม่ผ่านมา ภูมิต้านทานอ่อนแรง ใจมันเมื่อยล้า มันโรคร้ายแทรกซึม เฮ็ดให้มีน้ำตา เจ็บหัวใจขึ้นมา กะทันหัน มันโรคร้ายแทรกซึม เฮ็ดให้มีน้ำตา เจ็บหัวใจขึ้นมา กะทันหัน